ทดสอบประสิทธิภาพการล้างเครื่องสำอางนะครับกับเจ้า Garnier Cleansing Water ในสูตรใหม่นี้ ดีจริงสมคำร่ำลือหรือเปล่าติดตามชมกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ใครที่เป็นคนที่ชอบใช้ cleansing water ในการล้างทำความสะอาดผิวหน้า แล้วก็เช็ดเครื่องสำอางกันบ้างครับ ในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิว cleansing water สูตรใหม่ล่าสุดจาก Garnier นะครับ นั่นคือเจ้าสูตรวิตามินซีสีเหลืองอันนี้นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับน้องก็จะมารีวิวแล้วก็จะมาทดสอบการล้างเครื่องสำอางนะครับ ดูว่าเขาดีจริง สมคำร่ำลือกันหรือเปล่านะครับ ถ้าใครที่เล็งเจ้าตัวนี้ไว้ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ แต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับเจ้า cleansing water จาก Garnier เนี่ยนะครับน้องโก้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับน่าจะรู้จักแล้วก็น่าจะเคยใช้กันมาบ้างนะครับ เพราะว่าเขาใช้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็น cleansing water ที่ราคาถูกแล้วก็ประสิทธิภาพดีมากๆ ในการล้างเครื่องสำอางนะครับสำหรับในสูตรใหม่นี้นะครับเขาเป็นสูตรสีเหลืองนะครับที่มีส่วนผสมมาจากวิตามินซี นอกจากในเรื่องของการทำความสะอาดผิวนะครับแล้วก็ล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดแล้ว ก็ยังมีเจ้าตัววิตามินซีนะครับช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวขจัดความหมองคล้ำให้ผิวดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเองครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับน้องก็ได้ set up ทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเจ้าตัวรองพื้นที่ติดแน่นติดทนอย่างเจ้าตัว Revlon Color Stay นั่นเองนะครับตัวนี้ใครก็รู้ว่าสามารถปกปิดได้อย่างดีมากๆนะครับแล้วก็ติดทนได้อย่างยาวนานจริงๆนะครับแล้วก็เป็นลิปสติกสี matte ติดทนนะครับตัวนี้จาก Maybelline นะครับอันนี้เป็น Maybelline Ultimate นะครับตัวใหม่ล่าสุดซึ่งมันติดแน่นจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นอายไลเนอร์กันน้ำอย่างเจ้าตัว Cosluxe นะครับอันนี้คือเจ้าแม่อายไลเนอร์เลยทีเดียวทั้ง สาม สิ่งนี้นะครับเรามาดูกันว่าประสิทธิภาพในการล้างเครื่องสำอางของเจ้า Garnier อันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีการนะครับน้องโก้ทดสอบด้วยการใช้สำลีหนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็นำเจ้าตัว cleansing water จาก Garnier ตัวนี้นะครับแล้วก็เทลงไปให้ชุ่มนิดนึงนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเทจนชุ่มเสร็จแล้วนะครับเรามาลองดูกันเลย โดยไม่ใช้เอฟเฟกต์ไม่ใช้ stand in นะครับไม่ใช้อะไรช่วยทั้งสิ้นนะครับเรามาดูกันว่าจะออกจริง ๆ หรือเปล่านะครับ นี่น้องโก้ปาดลงไปแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ค่อยๆเช็ดเบาๆนะครับคุณผู้ชมน้องก็ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะครับ จะเห็นว่าเจ้าตัวอายไลเนอร์เนี่ยนะครับน่าจะออกช้าที่สุดนะครับ แต่เจ้าพวกลิปสติกนะครับแล้วก็รองพื้นเนี่ยหลุดออกอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้อายไลเนอร์ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าอายไลเนอร์ค่อยๆ หายลงไปแล้วครับคุณผู้ชม แสดงว่าเจ้าตัว Garnier Cleansing Water ตัวนี้นะครับสามารถทำความสะอาดได้อย่างดีมากๆ แล้วก็สะอาดหมดจดจริงๆนะครับ จะเห็นว่า ด้านหลังมือน้องโก้นะครับแทบจะไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลยนะครับแทบจะสะอาดมากๆเลยทีเดียวนะครับเขาเคลมไว้ด้วยว่าเจ้าไอเทมนี้นะครับไม่ต้องใช้น้ำเปล่าในการทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบก็ได้เหมือนกันครับเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับเรามาสรุปกันอีกรอบนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูชัดๆนะครับว่าบนหลังมือน้องโก้นะครับตอนนี้สะอาดหมดจดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีสิ่งสกปรกนะครับหรือแม้แต่คราบเครื่องสำอางหลงเหลืออยู่เลยมันอยู่ในนี้ครับคุณผู้ชมมันอยู่ในสำลีเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับแสดงให้เห็นว่าเจ้าตัว Garnier นะครับ Micellar Cleansing Water ในสูตรใหม่นี้ดีจริงสมคำร่ำลือน้องโก้แนะนำแล้วก็บอกต่อมากๆเลยนะครับสำหรับตัวน้องโก้นะครับได้ใช้มาประมาณเกือบจะครึ่งแล้วนะครับในขวดแรกนี้นะครับถือว่าชอบแล้วก็ประทับใจมากๆสิ่งที่รู้สึกชอบมากๆเลยคือในเรื่องของการทำความสะอาดนี่แหละนะครับที่มันทำความสะอาดได้ดีเนื้อบางเบาไม่ได้เหนียวเนอะหนานะครับหลังจากที่เช็ดไปแล้วนะครับก็รู้สึกว่าสบายผิวดีที่สำคัญคือมันไม่แสบผิวแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมอีกด้วยครับส่วนสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวน้องก็จะทิ้งชื่อรายละเอียดนะครับแล้วก็พิกัดการสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่าง information box นะครับลองเข้าไปเช็คกันดูนะครับใครที่สนใจแนะนำว่าต้องลองเลยครับมันเด็ดจริงๆครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับในคลิปหน้าน้องโก้จะเอาไอเทมเด็ดๆอะไรมาแชร์หรือจะมาทดสอบจะมารีวิวอะไรให้ดูนะครับก็คอยติดตามชมกันแล้วกันไม่ให้พลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย